ฟอกสีย้อมสีผมด้วยตัวเอง มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะออกมาอีท่าไหน ทุกคนสีก็ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะทุกคนใส่สีขาวคือไม่ได้แน่เลอะแน่ๆผสมตัวฟอกสีผมก่อนนะคะ โซสั่งมาเป็นถุงแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูข้างใน ข้างในเป็นผงฟอกอย่างนี้เลยนะทุกคนตอนแรกอะเราสั่งมาแค่สีย้อมกับผง แล้วก็คือไม่รู้เลยว่าเขาต้องใช้ไฮโดรเจน ก็สั่งตามมาอีกรอบขวดใหญ่มาก อันนี้น่าจะประมาณ 1,000 ml ค่ะ โซสั่งสูตร 9% มานะคะ เขาแนะนำว่าถ้าผมอ่อนแอให้ใช้ 6% แต่ถ้าผมพอแบบแข็งแรงขึ้นมาหน่อยใช้ 9% แต่ถ้าผมแบบแข็งแรงมากดำสนิทแข็งแรงแข็งแรงเลยอะใช้ 12% โซสั่งมา 9% ก็ซึ่งก็ไม่ได้รู้หรอกว่าผมตัวเองแข็งแรงมากแค่ไหนนะ อ่ะมาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของสีฟอกก่อนนะคะ เราจะต้องฟอกสีผมก่อนที่จะลงสีนะคะ ซึ่งสีวันนี้เนี่ยโซจะใช้เป็นโทนสีชมพูอ่อนพาสเทล วิธีใช้นะคะ เขาก็จะเขียนมา ผงฟอกต่อไฮโดรเจน1 ต่อ 1 ถึง 3 คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีม แบ่งผมเป็นช่อๆบางๆ แล้วลงน้ำยาฟอก ห่างจากโคนประมาณ 1 นิ้วนะคะ ทิ้งไว้ 25-45 นาที ควรเช็คผมทุกๆ 10 นาที อ่ะ มาเริ่มกัน
A few moments later.
นี่ผ่านไปยังไม่ถึง 10 นาทีเลยมั้งเนี่ย โซจะกัดแค่รอบเดียวนะ เพราะว่าโซลงสีชมพูเนาะ มันไม่ต้องแบบถึงขั้นขาวอะไรขนาดนั้นนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ มาเจอกันเนาะว่า มันจะกัดไปได้ประมาณไหนนะคะ อันที่เห็นสีแดงๆนี่คือโซแอบย้อมสีแดง ตอนนั้นยังไม่ได้กัดสีผมนะคะ มันก็เลยเป็นสีแดง แบบนี้คือตั้งใจจะย้อมสีนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้กัดผม แล้วพอมันกัดปุ๊บมันก็เหมือนเห็นสีชัดอะ
A few moments later.
เริ่มแบบ ขาวแล้วอะ แล้วว่าแรงนะ แต่ว่ากลิ่นไม่ได้ฉุนมาก รู้เลยว่ามันร้อนอะ เนี่ย โห ขาวไวมาก นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างผมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันตอนลงสีชมพู ทุกคนโซไปล้างผมมาแล้วนะคะ ก็ไม่ถึง10นาทีนะทุกคนมันได้ความแบบกัดสีประมาณนี้นะคะ ถ้ารอไปอีกครึ่งชั่วโมงโซคิดว่ามันน่าจะเป็นสีขาวเลยอะแต่ว่าโซทนรอไม่ได้นะคะ โซกลัวผมโซขาด ซึ่งเพราะว่าผมโซผ่านการทำสีมาบ่อยมากนะคะ มันไม่ค่อยได้แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าใครผมแข็งแรงทนรอได้นะคะ ก็ รอไปให้ครบนะคะ ได้สีตามต้องการแน่นอน อันที่ทุกคนเห็นเป็นสีแดงๆสีชมพูเนี้ย คือโซทำสีผมมาก่อนหน้านี้เมื่อ3วันที่แล้ว คือโซจะทำย้อมสีผม แต่โซไม่ได้ฟอก โซคิดว่ามันจะติด แต่สรุปแล้วมันไม่ติด เพราะผมโซมันดำสนิทมาก แต่พอเรามาฟอกปุ๊บมันเลยเห็นสีของสีอันเนี้ยชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งโซก็จะย้อมสีนี้แหละ เดี๋ยวเรามาย้อมกันนะคะ ทุกคนสีก็ น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวโซจะไปสระผมเลย ช่วงปลายๆสีไม่ค่อยชัดเพราะว่าโซกัดไม่นานนะคะ มันก็เลยสีดูเหมือนไม่เท่ากัน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ มันก็ดูเหมือนไล่ๆสีแหละเนาะ อันนี้ก็คือไว้ไม่นานมาก เดี๋ยวเราไปสระผมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวสระผมแล้วก็ไดร์ผมอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มาดูฟินิชกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนเสร็จแล้ว สวยเปล่า อันนี้ก็คือโซรวมทั้งฟอกแล้วก็ย้อมสีนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง เพราะว่าโซทิ้งไว้ไม่นาน แต่ถ้าใครอยากให้มันแบบเป็นสีขาวเลย หรือว่าเป็นสีอ่อนกว่านี้นะคะ ก็ทิ้งไว้นานๆเลยได้เลย ถ้าผมแข็งแรงย้ำว่าถ้าผมแข็งแรงนะคะ แต่คือผมโซมันไม่ค่อยแข็งแรง เพราะทำสีบ่อยกลัวมันจะขาด โซก็เลยไม่กล้าทิ้งไว้นานนะคะ แต่สีที่ได้ก็คือโซค่อนข้างที่จะพอใจนะทุกคน พิกัดสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวโซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โซขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โซด้วยนะคะ ใครอยากดู how to คลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางของโซด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ